แม่ฮะ ผมกลับมาแล้วฮะ ลูกชายของแม่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ แม่คิดถึงลูกจังเลย ผมก็คิดถึงแม่เหมือนกันฮะ ผมมีคนคนหนึ่งมาแนะนำให้แม่รู้จักด้วย เธอมานี่สิ สวัสดีค่ะคุณแม่ นี่คือภรรยาผมเองฮะแม่ เอ็งมีเมียตั้งแต่เมื่อไรทำไมไม่เคยบอกแม่เลย เราสองคนเจอกันตอนทำงานที่กรุงเทพ คบกันได้พักใหญ่ๆแล้ว คบกันโดยที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย แม่ไม่มีวันยอมรับลูกสะใภ้แบบนี้หรอก แม่เตรียมผู้หญิงที่เหมาะสมกับเอ็งไว้ให้แล้ว เอ็งต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่เลือกให้เท่านั้น ที่รักเราจะทำยังไงกันดี ไม่ได้นะคะแม่ ผมจะแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่เลือกให้ไม่ได้ ผมรักเมียของผมมาก อีกอย่างเมียของผมกำลังตั้งท้องฮะ ฮะ ลูกชายของฉันทำผู้หญิงท้องเหรอเนี่ย ตายแล้ว ฉันจะเป็นลม แม่ฮะ ผมไหว้แล้วฮะ ได้โปรดเห็นใจความรักของพวกผมด้วย นะคะคุณแม่ ได้โปรดเห็นใจความรักของพวกเราด้วย หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดีค่ะ ก็ได้ ฉันจะยอมรับพวกแกสองคนผัวเมียก็ได้ฮึม ที่รักผมจะไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนะ ดูแลตัวเองกับลูกให้ดีด้วยล่ะ ถ้ามีวันหยุดยาวผมจะรีบกลับมาหาคุณนะ ฉันไม่อยากให้คุณไปเลย ฉันกลัวว่าชาตินี้ฉันจะไม่ได้เห็นหน้าคุณอีก พูดอะไรแบบนี้ล่ะ ผมไปทำงานไม่กี่เดือน เดี๋ยวก็กลับมาหาคุณแล้ว คุณต้องรอผมนะ ค่ะ ฉันจะรอ แม่ฮะ ผมฝากลูกกับเมียผมด้วยนะฮะ ไม่ต้องห่วงหรอก แม่จะดูแลเมียเองกับลูกเป็นอย่างดี คุณแม่คะ วันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ทาน แกทำอะไรมาให้ฉันกิน ฉันก็กินได้หมดนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวหนูไปทำอาหารมาให้นะคะ คุณแม่คะหนูทำไข่พะโล้มาให้ทานค่ะ ฉันไม่ชอบกินไข่พะโล้ไปทำมาใหม่ ค่ะ แม่คะหนูทำพะแนงหมูมาให้ทานค่ะ ฉันไม่กินพะแนงเดี๋ยวไขมันขึ้น ไปทำมาใหม่ ค่ะ แม่ค่ะหนูทำแกงจืดมาให้ทานค่ะ ฉันไม่ชอบกินแกงจืด เพราะมันจืดเกินไป นี่นางลูกสะใภ้แกอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ค่ะแม่ รีบๆเดินให้มันเร็วๆหน่อยสิ หนูขอโทษนะคะที่มาช้า หนูไม่อยากวิ่ง หนูเป็นห่วงลูกในท้องค่ะ เอาผ้าพวกนี้ไปซัก ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาผ้าไปปั่นในเครื่องซักผ้าให้ ไม่ได้ แกต้องซักมือเท่านั้น แต่ว่าหนูท้องอยู่นะคะ เกรงว่าจะไม่สะดวก สะดวกไม่สะดวกก็เรื่องของแกสิ เพราะว่าฉันจะให้แกซักผ้าในมือเท่านั้น ก็ได้ค่ะคุณแม่ ฉันจะเอาน้ำมันราดพื้น พอนางลูกสะใภ้เดินผ่านมา มันก็จะลื่นล้มแทงลูกตายยังไงล่ะ <laughs> สะใจจริงๆ เย้ยทำไมทำไมรู้สึกว่าพื้นมันเลื่อนแบบนี้เนี่ยเย้ยเย้ยเย้ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเป็นยังไงบ้างคุณแม่คะช่วยพาหนูไปส่งโรงพยาบาลทีค่ะหนูเลือดออกเยอะขนาดนี้หนูอาจแท้งลูกและเสียชีวิตได้ เรื่องอะไรฉันจะช่วยแกฉันอยากให้แกกับลูกตายไปให้พ้นๆอยู่แล้วฉันจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แม่คะอย่าเพิ่งไปช่วยหนูด้วยโอ้ยเจ็บจังเลยฉันทนไม่ไหวแล้วที่รักจ๋าชาตินี้เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วลาก่อนคอยดูนะฉันจะแก้แค้นคนที่มันทำให้ฉันกับลูกต้องตายฉันจะไม่ยอมไปผุดไปเกิดเด็ดขาด แม่ฮะมันเกิดอะไรขึ้นเมียของผมตายได้ยังไงกันฮะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันพอกลับบ้านมาก็เห็นเมียเองนอนตายอยู่บนพื้นนี่แหละเลือดออกเยอะเลยสงสัยลื่นล้มแล้วแทงลูก <laughs> ที่รักทำไมคุณจากผมไปเร็วแบบนี้ เองอย่าเสียใจไปเลยนะลูกนะคิดซะว่าเองกับเมียเองน่ะมันไม่ใช่คู่กันหักอกหักใจเถอะนะลูกแม่ว่าเองมาแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่เลือกไว้ให้ดีไหมเมียผมเพิ่งตายเองนะคะแม่แม่จะพูดเรื่องแต่งงานแล้วเหรอ จ้าจ้าจ้าแม่ไม่รีบ อุ๊ยตกใจปกติบ้านของฉันไม่มีตุ๊กแกนี่นาแล้วจู่ๆตุ๊กแกมาได้ยังไงเนี่ยดูสิตุ๊กแกตัวใหญ่ซะด้วยสายตามันก็มองฉันแปลกๆอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อแน่ฉันไม่ถูกชะตากับมันเลยอะ ที่รักทำไมคุณถึงรีบจากผมไป ผมคิดถึงคุณเหลือเกินหักอกหักใจเถอะนะลูกนะเมียของเองไปสบายแล้ว เองได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องไหม ผมไม่เห็นได้ยินเลยค่ะแม่เองลองฟังดูดีๆสิมันร้องไม่หยุดเลยอะผมไม่ได้ยินจริงๆนะแม่ฮะทำไมตุ๊กแกเต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ยดูสิตุ๊กแกมาแต่ไหนก็ไม่รู้แม่กลัวจังเลยลูกจับพวกมันไปทิ้งให้แม่ที ไหนฮะแม่ผมไม่เห็นตุ๊กแกสักตัวเลยนั่นไงมันเกาะอยู่ตามผนังเต็มไปหมดเลย <laughs> ตอนนี้มันมาวนเวียนรอบตัวแม่เต็มไปหมดเลย แม่กลัวแล้วช่วยด้วยช่วยฉันด้วยแม่เป็นอะไรของแม่เนี่ย <laughs> ฉันกลัวตุ๊กแกจังเลยฉันเข้ามาอยู่ในห้องแล้วพวกแกยังอุตส่าห์ตามฉันมาอีกแล้วเนี่ยไอ้ตุ๊กแกบ้าออกไปให้หมดเดี๋ยวนี้เลย กะไอ้แค่ตุ๊กแก แกก็กลัวแล้วเหรอ พี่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 แกตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังไม่ไปผุดไปเกิดอีก หนูจะไปผุดไปเกิดได้ยังไงคะ หนูยังไม่ได้แก้แค้นคนที่ทำให้หนูกับลูกต้องตายเลย วิญญาณของหนูก็เลยต้องมาสิงสถิตอยู่ในร่างของตุ๊กแกแบบนี้ แกจะฆ่าฉันเหรอ หนูไม่ฆ่าคุณแม่หรอกค่ะ เพราะมันง่ายเกินไป อย่างคุณแม่ต้องตายอย่างทรมาน หนูจะเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างตุ๊กแกพวกนี้ ตามหลอกหลอนคุณแม่ตลอดไป เป็นยังไงล่ะคะ ถึงคุณแม่ไม่ตาย แต่ก็เหมือนตายทั้งเป็น <laughs> ไม่